พี่ออนเนื่องจากว่ารถฝั่งเรามันมีจำนวนค่อนข้างมากเราก็เลยต้องจัดเป็นคิวเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหมพี่
ใช่ แต่ในการจัดของเราอะที่ระบบมันเป็นระบบอะไรอย่างนี้เราจัดเอ่อเราจ้างน้องที่ทำทัวร์มาช่วยเซตระบบด้วย ต้องสองเซตเพราะหนึ่งรถจำนวนห้าสิบสามคัน
ครับ
คนร้อยแปดสิบสามคน
ครับ
ก็เลยต้องแบ่งเป็นสองขบวน เพราะว่าด่านมุกดาหารเป็นมันเป็นด่านที่เหมือนกับว่าเอ่อเจ้าหน้าที่น้อย
ครับ
อ่า มันเป็นด่านใหม่ที่เราเพิ่งข้ามด้วยอ่าการเซตระบบก็เลยต้องเอาคนที่รู้เรื่องมาจัดการ
ของที่พวกเราฝั่งไทยทำงานที่ไปฝั่งลาวเนี่ยสเกลนี้คือใหญ่ที่สุดที่เราเคยทำไหมพี่
ถูกต้องครั้งแรก
ครับ
อันเนี้ยเขาไล่เราจะด้วย
พี่ออนบอกว่างานนี้น่าจะเป็นงานที่มีมีจำนวนรถจากทางฝั่งไทยข้ามไปลาวเยอะที่สุด
ใช่ เยอะที่สุดครับครั้งประวัติศาสตร์ต้องขอบคุณเพื่อนๆนักแข่งครับ
ครับ
ว่าให้ความสนใจกับรายการนี้มาก แล้วก็ที่สำคัญรายการนี้เราขนรถแข่งให้ตั้งแต่กรุงเทพเซโปนเลยนะครับ
ครับ
รถแข่งที่มาทั้งหมดเนี่ยสามโหลดเทรลเลอร์ก็ตกอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ คัน อันนี้เฉพาะรถไทยนะครับ แล้วก็ยังมีฝั่งทางสปปลาว ทางกัมพูชา แล้วก็ทางเวียดนามที่จะมาสมทบกันที่งานนี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันนานาชาติที่ประเทศลาวครั้งแรกเลยก็ว่าได้ครับ
ขอชื่องานอีกทีหนึ่งพี่
Gold Sepon Offroad Challenge สองพันยี่สิบห้า ครับ
โอเคอาเจี๊ยบครับที่นาโพสใน Facebook ว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เคยทำมาเนี่ยช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยว่ามันใหญ่ที่สุดยังไงครับผม
คือที่ผมพบเลยว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดในชีวิตผม
นะครับ ที่ผมอยู่ในวงการออฟโรดมามากกว่า ยี่สิบ กว่าปีนะฮะมากกว่า ยี่สิบ กว่าปีทำงานออฟโรดทำงานแข่งขันมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตั้งแต่ยุคบุกเบิกเขาว่าได้นะครับ แต่ชิ้นงานชิ้นนี้เป็นเป็นชิ้นงานโปรเจกต์ที่ผมและนัทอิจยศงาหรือเจ้าบาสนะครับ รับชิ้นนี้มาทำเป็นงานที่บอกว่าใหญ่ที่สุด เป็นการวาง landscape สนามเป็นการวาง detail ของงานค่อนข้างจะ อยู่ใน ในตัวผมกับบาสสองคน ฉะนั้นแล้วผมบอกว่ามันถือว่ายิ่งใหญ่แล้วมันเป็นงานการแข่งขันที่สปป.ลาวที่ใช้รูปแบบงานแบบ challenge ร้อยเปอร์เซ็นต์ครั้งแรกของสปป.ลาวด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ ที่บอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดนี่เป็นการ รวบรวม เอ่อ เขาเรียกว่าระดับหัวแถวของเมืองไทย นะครับ มากที่สุดที่เคยข้ามแดนแข่งต่างประเทศ ใช้คำว่าข้ามแดนแข่งแต่แข่งต่างประเทศดีกว่านะครับ ที่เป็นนักแข่งไทยมากกว่า
อืม
ยี่สิบห้า คัน เกือบเกือบสามสิบ คันนะครับ ขนมาแล้วเป็นระดับหัวกะทิทุกรุ่นที่เอามานะครับ บอกได้เลยว่าผมบอกได้เลยว่างานนี้ ผมจัดอันดับ ไม่ใช่มีแค่ไทยครับ นักแข่งนี่หลากหลายครับ เพื่อนบ้านเรานะครับ เจ้าภาพเจ้าถิ่นเขาแน่ๆอยู่แล้วครับมาสปป.ลาวนะครับ แล้วก็เมนที่มาค่อนข้างเยอะหน่อยก็พวกจีนไทยนะครับ รวมไปถึงทางเวียดนาม แล้วก็รวมไปถึงทางกัมพูชานะครับ ก็มาร่วมสมทบในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย
ในส่วนของน้ากับบาสเนี่ยมีการทำงานที่ค่อนข้างแตกต่างกันยังไงในโปรเจกต์นี้ครับ
บาสจะเป็นคน ออกรูปแบบโปรเจกต์ ในการคิด ในการวางรูปแบบต่างๆ ส่วนผมจะเป็นคนปฏิบัตินะครับ รับคำสั่งจากบาสมาอีกทีนึง แล้วก็มา adapt มามาเติมโดยโดยโดยจินตนาการของผมเอง บาสบอกว่านะผมอยากได้นักแข่งสนามโซนนี้ อุปสรรคน้าใส่นะผมได้โซนนี้อุปอุปสรรคทั้งหมดน้าใส่เข้ามานะครับ บาสจะวาง scape landscape ของงาน ผมจะเป็นคนใส่อุปสรรคใส่ลูกเล่นต่างๆในงาน คือในการผสมผสานของงานทั้งหมดนะครับ
การแข่งขันทั้งหมดมี สาม วันครับ ก็คือตั้งแต่วันนี้วันที่ เจ็ด แล้วก็วันที่ แปด และวันที่ เก้า วันนี้เราจะทำการแข่งขันทั้งหมด สอง เอส เอส นะครับ ทั้งหมด สาม รุ่น แล้วก็วันนี้ที่สำคัญสุดก็คือจะเป็นช่วงพิธีเปิด ช่วง เก้าประมาณ
อืม
เก้าโมงครึ่งครับ ซึ่งได้รับเกียรติจากทางเจ้าเมืองเซโปสนะมาเป็น
อืม
แขก วี ไอ พี ให้กับเราระดับช่วงพิธีเปิด หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็จะมีการประชุมกติกานะครับ แล้วก็เริ่มทำการแข่งขันช่วงประมาณบ่ายโมง สาม รุ่นแข่งพร้อมกันหมดครับ วันนี้สอง
ครับ
เอส เอส
สี่ประเทศที่มาเนี่ย
ครับ
นักแข่งน่ากลัวขนาดไหนครับ
ก็ถ้าเต็งสุดก็น่าจะเป็นเจ้าถิ่นครับ ก็คือทางสปป.ลาวนะครับ
อืม
ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นเหมือนฟุตบอลก็คือทีมเหย้าทีมเยือนนะครับ เราขนทีมไทยแล้วก็ทีมทางเวียดนามกัมพูเชียมาแข่งกับเจ้าถิ่นครับ ซึ่งเป็นตัวเต็งอยู่ด้วยครับ
ซึ่งของฝั่งไทยเราเนี่ยตัวท็อปเหมือนกัน
ก็ท็อปเหมือนกันครับ แต่เราต้องให้เกียรติเจ้าถิ่นครับ
โอเค
มังกรพัดถิ่นครับสู้งูสิงเจ้าบ้านไม่ได้ครับ
โอ้โห จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันพี่ครับผม
ครับ
เมื่อคืนเตรียมรถถึงดึกไหมครับ
ดึกมากเลยครับ
ครับ เห็นทำรถอยู่
ครับผม
ครับผม แต่ว่าวันนี้พร้อมใช่ไหมฮะ
พร้อมครับผม
คู่แข่งจากเพื่อนบ้านน่ากลัวไหมฮะ
ก็ ล้อกลมๆข้างในมีลมเราไม่ประมาทซึ่งกันและกันครับผม
คาดหวังไหมว่าจะได้รางวัลขนาดไหนหรือยังไงบ้าง
ก็ทำให้ดีที่สุดครับ ถ้าเราไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังครับผม
แต่ว่าเมื่อคืนพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวไปชมในสนามครับ
ครับ
ขอบคุณครับ พี่ยักษ์เมื่อคืน set up รถเป็นไงบ้างครับ
ก็เก็บรายละเอียดครับ เพราะที่บ้านทำไม่ทัน
อ๋อ
ใส่กระจกใส่อะไรพวกเนี้ยครับ
แต่ก็พอจะพร้อมอยู่
พร้อมครับพร้อม
อีเวนต์นี้ก็คือใส่เต็มได้แน่นอน
ได้ครับเต็มเต็มร้อย
เพื่อนบ้านเราฝีมือเป็นไงบ้างครับพี่
โอ้ challenge เขาก็น่ากลัวนะทุกเวียดนามเนี่ยเขา
ครับ
challenge เป็นอาชีพอยู่แล้ว
ครับ
ของเราจะเก่ง sprint กว่า
ครับสปปลาวนี่มีใครน่าสนใจไหมครับพี่
มีครับก็มีตะจ้อตะจ้อนี่ก็แชมป์เวียงจันทร์ที่ผ่านมานี่
ซึ่งในครับ
พีเพชรนี่ก็ เอ่อนักแข่งเก่าฝีมือเก๋า
ครับ
ครับวัดกันได้เลย
ครับผม นอกจากจะเป็นทีมแข่งเป็นนักแข่งแล้วยังเป็นพ่อครัวด้วย
โอ้ยกุ้งไม่ค่อยมี
<laughs> โอ้จะตอนี่
กุ้งสตอ
คนชวนชื่อหรือเปล่านี่ <laughs> พี่ตั้มสนามนี้แข่งอ่ากี่รุ่นครับพี่
ผมรุ่นเดียวครับ
ครับ
เที่ยวป่าโอเพ่นเบอร์สิบหก
อืม ครับ คู่แข่งเราเพื่อนบ้านน่ากลัวไหมพี่
จริงๆก็น่ากลัวหมดอะครับ ทางที่ดีอย่าพลาด
อืม
ครับ
แล้วก็ได้ข่าวว่าในฝั่งตัวของเวียดนามเขาก็รถค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่
เคยไปสัมผัสมาแล้ว แข็งแรงอยู่ครับ
ครับ ครับ หมายถึงรถ
อ่าใช่รถรถที่เวียดนาม
อ๋อโอเค เมื่อคืนพี่โบไม่ได้ set up อะไรเยอะแสดงว่า
อ๋อเราต้อง
จบ
setting จากบ้านเพราะว่างานขนย้ายอะไรเราเอามาแค่พอดี
ครับ ซึ่งในส่วนของวันนี้ก็พร้อมเลย
พร้อมพร้อมเลยครับพร้อม
โอเคพี่แล้วเดี๋ยวรอชมครับ
ได้ครับ
ครับผมครับพี่ พอมาถึงวันงานจริงๆแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
เป็นคนที่เอิ้นว่ามีประสบการณ์ด้านการนั่นนี่นี่ถือว่าบ่มีปัญหากับปกติธรรมดา
ครับ
แต่ที่ตื่นเต้นบ่อนว่าบ่อนว่าว่าย้านแต่ความ take care ความคนต้อนรับบ่ได้ดีปานใดแต่ในเมื่อเห็นอันนี้ก็มีความภูมิใจ
ครับ
ภูมิใจแท้ใด
แต่ว่าพี่น้องทางฝั่งไทยที่ยกพลมาทางฝั่งลาว
เจ้า
ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก
แม่น
สามารถทำแบบนี้ได้ยังไงถึงพาพี่น้องคนไทยมาที่นี่ได้ขนาดนี้
ด้วยด้วยจุดมุ่งหมาย
ครับ
แล้วก็ด้วยความมักฮักว่าซั่นซะ
ครับ
ขอเพียงที่ว่าจะเฮ็ดจั่งใดก็อย่าขอให้มันมันเอิ้นว่าเกิดอันนี้ให้มันได้สูงสุดเท่านั้น
ครับ
จะทำทุกเอ่อเอิ้นว่าสิทุ่มเททุกอย่างก็คือท่านเห็นที่ผ่านมาเฮาเฮาเอาความความสบาย อยากให้มันถือว่าได้ได้มากผลดีๆแล้วก็ถือพากัน
ครับ
เพราะว่าเฮาก็เอิ้นว่าเป็นผู้หนึ่งในตัวแทนของคนลาว
ครับ
อยากต้อนรับแขกต่างด้าวท้าวต่างแดนมาในสปป.ลาวแบบซั้นบ่คำถามว่าสิมีอีกบ่แน่นอนต้องมี
ครับ
ทุกอย่างมันต้องมีบ่มีมื้อสิ้นสุดดอก ถ้าว่าเฮาไต่เต้าเฮาก้าวไปสู่จุดนั้นสิมีไปเรื่อยๆ แต่ณเวลานั้นสิขอบอกอีกช่วงหนึ่งโอกาสมันซึมเนาะเพื่อชัดเจนสิเว้าก่อนมันย้านมันผิดพลาดจนว่าโอ้สิจัดบ่จัดมันมันแต่ว่าสิแน่นอนต้องมี ครั้งหนึ่งมีต้องมีครั้งสอง
เขาให้ผมอยู่ออฟโรดผมรู้สึกเหมือนแบบว่า ให้ผมมา relax ยังไงไม่รู้อะพี่ แต่พอมาทำเองผม happy มากเลยพี่ อันนี้แค่เริ่มต้นนะเนี่ยแค่แค่เวลา
จำนวนของเรา สามสิบเจ็ด ชิ้นอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกินก็ คงจะต้องมีคนขึ้นเกินมาแน่เอาละครับพี่พรครับ
อ่าอ่าขอเฮงเซินเนาะอ่าตั้งหน้ามูลนิธิอ่าหนึ่งขึ้นไปมอบของขวัญรางวัล
เลย ดำนายเชิญครับ ทีละท่านแล้วเข้าตำแหน่งเดิมนะครับ รับแล้วเข้าตำแหน่งเดิม คักบอ คักบอมันบอมันบอ โอเคครับขอบคุณมากๆครับไป